BorntoDev พาชมงาน ttbspark REAL Change สัมผัสประสบการณ์ใหม่ พบนวัตกรรมดิจิทัลที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของลูกค้าดียิ่งขึ้น งานนี้จัดขึ้นที่ตึก ทีทีบีสำนักงานใหญ่ย่านพหลโยธินครับ ภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราร่วมถึง สี่ ส่วนเลยด้วยกัน ตั้งแต่ Spark Talk Spark Showcase Spark Studio และ Spark Academy ในช่วงเช้าของ Spark Talk เราก็จะได้ฟังแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจากผู้บริหารระดับสูงทั้ง ทีทีบี m f e c Microsoft และ Studio ว่าพวกเขาเนี่ยมีวิธีการในการปรับตัวยังไงให้อยู่รอดในโลกดิจิทัลรวมถึงเรื่อง Digital Capability ในองค์กรด้วย ช่วงบ่ายเนี่ยจะมีไฮไลท์ที่ section ttbspark Tech Transformation Journey ของคุณสุทธิการกับคุณรัชกร ที่เป็นทีมเบื้องหลังสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงแบบ MakeREALChange ที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าความสำเร็จของ ttbspark ในวันนี้มาจากการให้ความสำคัญกับ Digital Capability ในองค์กร ไม่ใช่แค่การใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่ต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับลูกค้า ให้ลูกค้ามีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ตามที่คุณปิติตันทเกษม ซี อี โอ ทีทีบี ได้กล่าวไว้ในช่วงเช้า และคุณสิทธิการที่เป็น ซี ไอ โอ ก็ยังบอกอีกว่าหัวใจสำคัญของ Transformation ในองค์กรก็คือเรื่องของ Purpose หรือว่าการมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน และ People ก็คือคนในองค์กรเนี่ยสามารถมองเห็นภาพเดียวกัน และขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางเดียวกัน ด้วย mindset ที่ไม่ได้โฟกัสที่แอป แต่จะต้องเชื่อมโยงกันแบบ end to end และ skill set ที่ต้อง up skill และ re skill ควบคู่ไปด้วยกัน ทางด้านคุณรัชกรที่เป็น ซี ที จี ยังได้เสริมอีกว่าความท้าทายของ ttbspark ต้องเผชิญกับการปรับ service ต่างๆ ให้ seamless มากยิ่งขึ้นทำให้ประสบการณ์ของผู้ใช้บริการที่สาขากับการใช้บริการบนแอปเป็นแบบเดียวกัน ด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลหลังบ้าน การคัดสรรสิทธิประโยชน์ต่างๆ และโปรโมชั่นที่ตอบโจทย์ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว และวันนี้ทีม ttbspark จะไม่ใช่แค่ทีมพัฒนาแอปพลิเคชัน แต่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน Business Transformation ผ่าน Digital Platform โดยมี ttbspark Tech เข้ามาเสริมทัพพัฒนาโซลูชันในอนาคตอย่างเต็มรูปแบบที่เป็นโครงสร้างหลังบ้านสำคัญ ในการพัฒนาต่อยอด Digital Solution ต่อไป ส่วนตัวผมเองนะผมประทับใจทีม ttbspark มาก ๆ เพราะว่าเป็นทีมเบื้องหลังที่สำคัญเปรียบเสมือนเป็นรากฐานของโซลูชันต่าง ๆ ที่ ทีทีบี เนี่ยได้ทำออกมา เพื่อช่วยให้ชีวิตทางการเงินของลูกค้าดีขึ้น แถมยังเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ลองอะไรที่ใหม่และใหญ่กว่าตัวเยอะมาก ๆ นอกจาก สอง กิจกรรมนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่าง Spark Showcase ที่ขนโซลูชันนวัตกรรมดิจิทัลล้ำๆมาให้เราชม Spark Studio ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทำเวิร์กช็อปทดลองเรียนรู้จากกูรูทีม ttbspark กันแบบใกล้ชิด และ Spark Academy กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ชาวดิจิทัลและน้องนักศึกษาฝึกงาน ได้เข้ามาร่วมงานกับทีม ttbspark อีกด้วยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับทาง ttbspark เพื่อที่จะ MakeREALChange ชีวิตทางการเงินของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ ttbspark dot com ด้านล่างได้เลย